ครับก็สวัสดีนะครับวันนี้พี่เจี๊ยบมารีวิวงานเช้าครับผมก็คือ huawel ครับ อันนี้ก็เป็นรอย เหมือนเขาเอาน้ำมันหรืออะไรสักอย่างฉีดเข้าไปในจอในเครื่องเนี่ยครับมันก็จะเป็นรอยคราบๆอย่างนี้แต่อันนี้ลูกค้าไม่ซีเรียสนะครับไม่ได้ให้เราทำนะฮะก็คือ ที่มาคืออาการชาร์จแบตไม่เข้านะครับก็คือไอ้ตัวนี้มันเสียนี่ครับ ตูดชาร์จนะครับตูดชาร์จมันเสียนะครับก็มาอาจจะเกิดจากคราบน้ำหรืออายุการใช้งานที่นานแล้วนะครับก็อาจจะเป็นได้ อันนี้ก็ทำเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยว มาให้ดูความเรียบร้อยนะครับนี่ฮะก็เราก็จะล้างให้แบบนี้นะครับซิงก์ก็จะใหม่ๆประมาณนี้นะครับ คราบน้ำคราบอะไรเนี่ยเราก็จะล้างออกให้หมดนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวมาดูงานกันชาร์จแล้วจะเข้าไหม ปั๊บ นี่ครับมันก็จะขึ้นแล้ว เรียบร้อยฮะ ส่งงานได้เดี๋ยวถอดชาร์จให้ดูใหม่ครับผม ถอดเสียบ ปึ๊บนี่ เรียบร้อยครับงานตูดชาร์จนะครับ huawel ครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ